Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะ วันนี้มาในคลิปวิดีโอพิเศษนะคะ ดาวมฤตยูย้ายในรอบ เจ็ด ปี จะส่งผลอิทธิพลใดต่อชาวราศีสิงห์กันบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ อยากให้ทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ ชาวราศีสิงห์นะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ จะเกิดอะไรขึ้นสำหรับคุณบ้างนะ มีแปดเหรียญค่ะ The Empress สองถ้วย อืม ชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยหลายๆท่านจะโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ เข้ามาการเงินหรือการงานที่เข้ามาแบบต่อเนื่องมากขึ้น แต่มันอาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาเข้ามาหาเราที่มันว้าวไปเลยซะทีเดียวนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเดิมๆ แต่เป็นการต่อยอดออกไปที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะ การเปลี่ยนแปลงที่มันไม่ได้ต่างจากเดิมมากนัก ไม่ได้ก้าวกระโดดจากเดิมมากนัก ไม่ได้ทำให้คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัด แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะรู้สึกได้ว่ามันมีความลงตัวมากขึ้นในหลายๆเรื่องนะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ไปลองทำอะไรใหม่ๆ ได้ทดลองทำในสิ่งใหม่ๆ ได้หยิบจับทำอะไรกับสิ่งที่เราอาจจะยังไม่ได้เคยทำมาก่อน ได้โอกาสดีๆนะคะ เหมือนเจ้านายบริวารนะ หรือลูกค้าอาจจะมีสินค้าอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะมาเสนอให้กับคุณในการเหมือนดูถ้า เอ่อ เขาเรียกว่าดูความสามารถในตัวคุณ ว่าตัวคุณเนี่ยจะทำมันได้ดีมากไหม เป็นช่วงเวลาของการพิสูจน์ตัวเองนะคะ แต่จะมีแสง มีตัวตน มีความสำคัญ มีคนศรัทธาในตัวเรามากขึ้นนะ อืม หลังจากนี้นะคะ ทำอะไรมันก็จะเกิดความราบรื่นนะ The High Priestess เนี่ยมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ บางคนเขาก็อาจจะมองว่าคุณเองเนี่ยดูมีความลึกลับซับซ้อนด้วยนะ ช่วงนี้ก็คงต้องระวังด้วยนิดนึงแล้วกันนะ บางคนก็เข้าใจคุณผิดด้วยเช่นเดียวกัน แต่นะคะ มันจะไปโดดเด่นในเรื่องของเซนส์สัญชาตญาณลางสังหรณ์ เซนส์ความฝันหรือลางสังหรณ์ทุกอย่างของชาวราศีสิงห์จะแม่นมากๆในช่วงนี้นะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะ ลาภลอยต่างๆอาจจะมาจากความฝันมาจากเซนส์ที่เรารู้สึกว่ามันจะต้องเป็นตัวนี้แน่ๆก็มีแนวโน้มนะคะ ที่จะสมหวังนะ หรือใครกำลัง เอ่อ ลงทุนต่อยอดอะไรอยู่เนี่ย เป็นความจินตนาการอารมณ์ความนึกคิดที่เรารู้สึกว่าหากเราตัดสินใจทำไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นผล มันก็จะเป็นไปในทางที่คุณคาดหวังทุกประการเลยนะคะ ยิ่งใครทำอะไรที่เกี่ยวกับงานฝีมือ งานที่มันเป็นงานสาย ที่ เอ่อเป็นสายอาชีพคุณโดยเฉพาะเนี่ยจะโดดเด่นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่จะมีบริวารที่ดีวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่เพื่อนฝูงมิตรสหายมิตรภาพใหม่ๆที่ดี เข้ามาคอยช่วยเหลือหยิบยื่นมือเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณเนี่ยไม่ได้โดดเดี่ยวเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ การเงินก็เข้ามาแบบต่อเนื่อง แต่บางทีนะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนิดนึงเนาะ เพราะว่าอารมณ์เรามันจะแปรปรวนง่ายมากๆ อารมณ์แปรปรวน อารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง มันเป็นในหัวเรานึกคิดจินตนาการหลายอย่าง อยากทำ อะไรหลายอย่างนะคะ แต่ว่าด้วยจังหวะเวลาที่มันอาจจะยังไม่ได้เอื้ออำนวย ก็ทำให้คุณมีบ้างที่แอบหงุดหงิดใจอยู่บ่อยครั้งอยู่เหมือนกันนะ ชาวราศีสิงห์ ระวังความใจร้อนนะคะ บางทีเนี่ย พอทุกอย่างมัน มีความคืบหน้าแหละ แต่มันไม่ได้เป็นความคืบหน้าแบบก้าวกระโดด ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า มัน มีความหงุดหงิด มีความรู้สึกใจร้อน การตัดสินใจไวจะเกิดขึ้นสำหรับคุณในช่วงนี้ อยากให้ระวังการตัดสินใจอะไรที่มันไวจนเกินไป จนทำให้อาจจะมีผลกระทบที่ไม่ดีตามมา ทำให้คุณต้องมาหนักใจลำบากใจในภายภาคหน้านะคะ ก็คงต้องระมัดระวังมากขึ้นด้วยนะ อืม Justice นะคะ The Sun อ่า สามเหรียญ หนึ่งเหรียญ แล้วก็ห้าดาบเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะ จะมีปัญหา กับคนรอบข้างคนใกล้ชิดบางทีอาจจะมีความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการต่อรอง หากกำลังจะต่อรองอะไรบางอย่างเนี่ย มันจะยังมีเกณฑ์ที่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะมีความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นได้ ถูกซุบซิบนินทาอะไรแบบนี้ ทำให้คุณมีความรู้สึก เอ่อลำบากใจหนักใจรู้สึกว่าเหมือนเราอาจจะของขึ้นง่ายด้วยนะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ แต่บอกเลยว่าใครที่กำลังต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำสัญญา การทำกฎหมายกฎเกณฑ์ หรือว่า ใครที่มาสัญญาอะไรกับคุณเอาไว้นะ ก็ตามเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าเราจะ เอ่อจะสามารถจัดการได้ จะสามารถเคลียร์ได้แบบลงตัว หรือถ้าจะต้องไปทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสัญญาคดีความนะคะ ขึ้นโรงขึ้นศาล ก็ถึงเวลาแล้วนะ ที่กำลังจะได้รับข่าวดี จะมีข่าวดีเกิดขึ้น จะประสบความสำเร็จ จะเจอทางออกที่ดี นะคะทำให้ทุกอย่างมันเกิดความราบรื่นมันเกิดความคล่องตัวนะหรือถ้ามีปัญหาอะไรกับการตกลงต่อรองที่ผ่านมาจะคุยกันยังไม่ลงตัวก็มีแนวโน้มแล้วนะคะที่ทุกอย่างกำลังจะจบสิ้นทุกอย่างกำลังจะลงตัวยิ่งถ้าต้องการทำสัญญาในการขยับขยายกิจการต่างๆนะหรือทำสัญญาในการอยู่ต่อใดๆก็ตามเนี่ยก็มีโอกาสนะคะที่จะประสบความสำเร็จถือได้ว่าชาวราศีสิงห์เกี่ยวกับในเรื่องของการทำสัญญาเกี่ยวกับในเรื่องทำข้อตกลงเนี่ย ยังไงก็ต้องรอบคอบมากขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่ถือไพ่เหนือกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับชัยชนะเกิดขึ้นนะคะเงินก้อนใครกำลังรอคอยเงินก้อนเกี่ยวกับเรื่องของคดีความเกี่ยวกับเงินจากสัญญาเกี่ยวจากเงินประกันต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์นะคะที่กำลังจะได้ข่าวดีแล้วก็กำลังจะมีเงินก้อนเข้ามานะเป็นช่วงที่จะมีเงินก้อนเข้ามารายได้เนี่ยมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะอ่ะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลาภลอยกำลังจะมานะคะเซนส์สัญชาตญาณของคุณเนี่ยความฝันเนี่ยแม่นมากๆนะสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้จากความฝันของคุณได้เลยนะคะแล้วก็เรื่องเงินใครที่เคยหยิบยืมคุณไปอาจจะมีประเด็นกันมาก่อนมีความไม่เข้าใจกัน นะมันจะมีเกณฑ์การทะเลาะกันเกิดขึ้นมันอาจจะมีการแตกหักความไม่เข้าใจกันเลยแต่ว่าเราก็มีแนวโน้มที่จะได้เงินก้อนกลับคืนมาลูกหนี้นะคะหรือเจ้าหนี้ต่างๆเนี่ยอาจจะมีประเด็นกันนะแต่เราเนี่ยแหละค่ะก็ยังถือว่าจะถือไพ่ที่เหนือกว่ากำลังจะได้เงินก้อนกลับคืนมาแล้วนะชาวราศีสิงห์ถือว่าสบายใจได้หากใครที่โสดอยู่นะคะคนโสดช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ใจคุณบางทีก็อยากมีแฟนบางทีก็อยากโสดยังรู้สึกไม่พร้อมกับการผูกมัดบางครั้งอาจจะยังคิดไปเองว่าเรายังไม่ดีพอสำหรับการที่จะไปเปิดใจให้กับใคร ยังไม่กล้าที่จะมีใครไม่กล้าคุยไม่กล้าคบแล้วก็ปิดกั้นตัวเองมาตลอดบางทีเหมือนจะทีเล่นทีจริงแต่พอจะเข้ามาจีบพอจะมีคนเข้ามาจีบคุณจริงๆเนี่ยคุณกลับกลายเป็นสร้างกำแพงให้กับเขานะคะมันก็จะเป็นช่วงที่เหมือนคุณไม่กล้าที่จะให้ใครมาคาดหวังในตัวคุณเยอะ นะคะความรักก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่บางทีคนเข้ามาจีบคุณก็ปฏิเสธไปก่อนเลยคุณก็มีความกลัวไม่เชื่อนะคะเราก็หวาดระแวงว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่จริงใจกับคุณอาจจะต้องเอาความวุ่นวายมาให้คุณแล้วก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดอย่าตกหลุมรักใครง่ายในช่วงนี้นะเพราะคนที่จะเข้ามาเนี่ยบางทีมันมีความเสมอต้นเสมอปลาย มีความเสมอต้นเสมอปลายมีความพยายามที่จะแสดงออกทุกอย่างเหมือนจะจริงใจแต่มันมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นมี อะไรบางอย่างที่มันเป็นภาวะที่มันซ่อนอยู่ที่เขายังไม่ได้พร้อมจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้กับคุณได้รับรู้นะคะ บางคนมีเจ้าของอยู่แล้ว มีคนรักอยู่แล้ว แต่เข้ามาในชีวิตคุณ ทุกอย่างเหมือนจะมีความชัดเจนทำถูกต้อง แต่มันก็มีปัญหาในเรื่องของ อะไรที่มันยังเป็นบ่วงต่อกันอยู่ ระวังจะเจอกับความสัมพันธ์รักซ้ำซ้อนนะคะ และทำให้คุณลำบากใจได้นะ ยิ่งถ้าใครมีแฟนแล้วเนี่ย หากรอคอยการแต่งงานนะคะ การมีลูกมีบุตรมีบริวาร การไปจดทะเบียนสมรสด้วยกัน หรือการที่เราอาจจะได้ทำเอกสารสัญญาอะไรบางอย่าง ร่วมกันกับคนรักเพื่อเป็น หลักฐานหรือการซื้อทรัพย์สินมรดกร่วมกันอะไรก็ตามในช่วงนี้ มันมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ชาวราศีสิงห์ และใครที่รอคอยการมีลูกมีบุตรบริวารเนี่ยโดดเด่นมากๆ ที่คุณกำลังจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าใครยังไม่พร้อมเนี่ยต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ เพราะว่าเกณฑ์การมีลูกมีบุตรเนี่ยในช่วงนี้มันสูงมากๆ กำลังจะสมหวังแล้วนะ แต่อย่างที่บอกเนาะ ใครไม่พร้อมเนี่ยต้องระวังตัวนะคะ ป้องกันดีๆด้วยนิดนึงละกันนะ กินยาหรือว่าอาจจะต้องนับวันเวลาให้มันค่อนข้างที่จะเป๊ะนิดนึงนะคะ เพราะว่าดวงชะตาเนี่ยมันมีการเกิดใหม่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับในเรื่องของดวงจิตวิญญาณใหม่นะ ยิ่งใครที่เป็นคนรักกันอาจจะยังไม่ได้อยากที่จะลงหลักปักฐานอะไรกัน แต่ถือว่าเป็นคนรักคบกันมานาน ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นนะ มีเวลาให้กันมากขึ้น ได้เหมือนพูดคุยกัน ได้นัดเจอกันบ่อยขึ้น ใช้เวลาดีๆร่วมกันมากขึ้น อาจจะมีบ้างเซอร์ไพรส์ หรือว่า ทำอะไรเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันมีสีสันมากกว่าเดิม เป็นรักที่ดีขึ้น เป็นรักที่เราพอจะไว้ใจได้ว่าเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะเลือกคุณเป็นคู่ชีวิตในอนาคต ไม่ได้ทำให้เราต้องมารู้สึกว่าสับสนว่าเขาจะจริงใจกับเราไหมเนี่ยค่ะ คนรักจะพิสูจน์ตัวตนที่ทำให้คุณมั่นใจว่าเขาเนี่ยแหละก็คือพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อคุณ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างเพื่อคุณนะคะ ก็ขอ ให้ เรื่องของความรักมันไปในทิศทางที่ดีด้วยละกันนะคะ ก็ยังมีเรื่องราวดีๆที่ทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นจะยิ้มได้อย่างแน่นอน ก็รอเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมเนาะ เพราะบางคนเนี่ยมันเป็นยังมันยังเป็นช่วงเวลาที่อ่อนแอน่ะสำหรับคนโสดนะ มันเป็นช่วงเวลาที่อ่อนแอเกินกว่าที่จะลุกขึ้นมาแล้วเปิดใจเชื่อใจใครเลย ถือว่า ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหาย แต่ก็ลองเปิดใจคุยขำๆ คุยเป็นตัวเลือก คุยพอให้เรารู้สึกว่าไม่เหงานะคะ เป็นกำลังใจให้เช่นเดิมค่ะ ชาวราศีสิงห์ โอเคค่ะ วันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่นะ หรือชอบในการทำนายยังไงเนี่ย ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ Subscribe หรือติดตามเอาไว้ เป็นกำลังใจให้กับไฮด้วย ยิ่งใครนะ ชอบดูดวงส่วนตัว ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวจะแปะช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook Instagram นะคะ เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้น มันจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่า สามารถเจาะดวงชะตาคุณได้แบบลึกซึ้งกว่า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ